รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานกว่า สิบ รางวัล คว้าแชมป์ประเทศ ครองถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการแข่งขันราชมงคลวิชาการวิศวกรรมครั้งที่ สิบหก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัย มอบหมายให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศตคุณ เดชพันธ์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี นำคณะผู้บริหาร อาจารย์ผู้ควบคุมทีม และนักศึกษารวม เก้าสิบเก้า คน เข้าร่วมการแข่งขันราชมงคลวิชาการวิศวกรรมระดับชาติครั้งที่ สิบหก จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร โดยมีตัวแทนจากมทรทั่วประเทศทั้ง เก้า แห่งเข้าร่วม ซึ่งการแข่งขันราชมงคลวิชาการวิศวกรรมระดับชาติในครั้งนี้ นักศึกษามทรอีสานสร้างผลงานได้โดดเด่น สามารถคว้ารางวัลรวม สิบ รางวัล ได้แก่ รางวัลชนะเลิศ หก รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สอง รางวัล และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สอง รางวัล จากการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการ พร้อมสร้างเกียรติประวัติสูงสุด ด้วยการได้รับคะแนนรวมอันดับหนึ่งของประเทศ รับพระมหากรุณาธิคุณ รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งถัดไป อมรเทพดอกสันเทีย งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน